การก้าวข้ามความกลัวเป็นกระบวนการที่สำคัญในชีวิต เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงใดของการพัฒนาตนเองความกลัวมัก จะเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ทำให้เราหยุดนิ่ง หรือไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ความกลัวมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ความกลัวทางกายภาพ เช่นกลัวความสูงหรือกลัวสัตว์บางชนิด ไปจนถึงความกลัวที่เกี่ยวข้องกับจิตใจและอารมณ์ เช่นกลัวความล้มเหลวกลัวการถูกปฏิเสธหรือกลัวการเปลี่ยนแปลงในการสร้างความสำเร็จและชีวิตที่สมบูรณ์การก้าวข้ามความกลัวเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ และต่อไปนี้คือวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้เพื่อต่อสู้กับความกลัวและเติบโตไปในชีวิต 1. ยอมรับความกลัว การก้าวข้ามความกลัวเริ่มต้นจากการยอมรับความกลัวที่มีอยู่ในตัวเองบางครั้งเรามักปฏิเสธความกลัวหรือพยายามปิดบังมัน ซึ่งอาจทำให้ปัญหากลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น การยอมรับว่าเรากลัวสิ่งใดคือขั้นตอนแรกที่จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความจริง เมื่อคุณสามารถยอมรับความกลัวของตัวเองได้คุณจะเริ่มมองเห็นว่าความกลัวนั้นไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณต้องพัฒนาการยอมรับไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมแพ้ต่อความกลัวแต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองเรียนรู้จักมัน 2. ระบุความกลัวอย่างชัดเจน หลายครั้งที่เรารู้สึกกลัวแต่ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าแท้จริงแล้ว เรากลัวสิ่งใดการเผชิญกับความกลัวต้องเริ่มจากการถามตัวเองว่า ฉันกลัวอะไร เช่นถ้าคุณกลัวที่จะเริ่มธุรกิจใหม่ คุณอาจกลัวการล้มเหลว กลัวการสูญเสียเงิน หรือกลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดีเมื่อคุณระบุความกลัวได้ชัดเจนแล้ว คุณจะเริ่มมีมุมมองที่ดียิ่งขึ้นว่าความกลัวนั้นมีเหตุผลหรือไม่และเป็นไปได้แค่ไหนที่จะเกิดขึ้น การระบุความกลัวทำให้คุณสามารถแยกแยะความเป็นจริงออกจากสิ่งที่คุณกังวลใจเกินไป 3. ท้าทายความกลัวด้วยข้อมูลที่เป็นจริง เมื่อคุณสามารถระบุความกลัวได้ขั้นตอนต่อไปคือการใช้ข้อมูลที่เป็นจริงมาท้าทายมันตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะคุณอาจจะค้นคว้าเกี่ยวกับความกลัวนี้พบว่าหลายคนก็มีความกลัวเช่นเดียวกันแต่พวกเขาก็สามารถฝึกฝนจนสามารถพูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในความกลัวนั้น และมีวิธีการจัดการกับมันคุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นการมีข้อมูลและการเตรียมพร้อมเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยลดความ 4. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อเอาชนะความกลัว การพยายามเอาชนะความกลัวในคราวเดียวอาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้แต่การตั้งเป้าหมายที่เล็กและทำได้จริงจะช่วยให้คุณก้าวข้ามความกลัวได้ง่ายขึ้นลองแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์เช่น หากคุณกลัวการออกกำลังกายคุณอาจเริ่มต้นด้วยการเดินเพียง 10 นาทีต่อวันแล้ว ค่อยๆ เพิ่มเวลาและความหนักของการออกกำลังกาย ไปเรื่อยๆ เมื่อคุณสามารถทำเป้าหมายเล็กๆ เหล่านี้สำเร็จความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้น และทำให้คุณสามารถเผชิญกับความกลัวที่ใหญ่ ขึ้นได้อย่างไม่รู้สึกกดดัน 5. การเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างสม่ำเสมอ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการก้าวข้ามความกลัวคือการเผชิญหน้ากับมันอย่างต่อเนื่อง การหลีกเลี่ยงความกลัวจะทำให้มันยังคงอยู่ และอาจเติบโตขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปแต่การเผชิญหน้ากับความกลัวซ้ำๆจะทำให้คุณค่อยๆ คุ้นเคย และไม่รู้สึกกลัวเท่าเดิมการฝึกฝนที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัวจะทำให้คุณแข็งแกร่งและกล้าหาญขึ้นเช่น หากคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะลองเริ่มจากการพูดในกลุ่มเล็กๆ หรือกับเพื่อนก่อนแล้ว ค่อยๆ เพิ่มขนาดของกลุ่มผู้ฟังจนคุณสามารถพูดในที่สาธารณะได้ โดยไม่รู้สึก กังวล 6. พัฒนาความมั่นใจในตนเอง ความมั่นใจในตนเองเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ ที่ช่วยให้คุณก้าวข้ามความกลัวได้ความกลัวมักเกิดขึ้น เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์หรือคิดว่าคุณไม่มีความสามารถเพียงพอการสร้างความมั่นใจ สามารถทำได้ โดยการตั้งเป้าหมายที่สามารถวัดผลได้และสำเร็จในแต่ละขั้นตอน เช่น หากคุณต้องการพัฒนาความสามารถทางด้านงานการทำงานเล็กๆ ที่สามารถทำสำเร็จได้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสามารถในการจัดการกับงานที่ใหญ่ขึ้น การเห็นความก้าวหน้าของตนเองจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจ และช่วยให้คุณก้าวข้ามความกลัวได้ง่ายขึ้น 7. ฝึกฝนการผ่อนคลายจิตใจและร่างกาย ความกลัวมักมาพร้อมกับความตึงเครียดทางกาย และจิตใจ การใช้เทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การหายใจลึก การทำสมาธิหรือการฝึกโยคะสามารถ ช่วยลดความตึงงอเครียด และความกังวล ได้การหายใจลึกๆอย่างสม่ำเสมอจะช่วยทำให้ร่างกาย และจิตใจสงบลงเมื่ออาจต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้คุณกลัวการผ่อนคลาย จะทำให้คุณสามารถคิดอย่างมีเหตุผลมากขึ้นและสามารถจัดการกับความกลัวได้ดีขึ้น 8. มองความกลัวเป็นครูที่ดี ความกลัวเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่หากมองมันเป็นบทเรียนหรือครูที่ดีคุณจะเริ่มเห็นว่ามันสามารถช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ความกลัวมักจะชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่คุณยังไม่มั่นใจหรือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้การเผชิญหน้ากับมันและใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเองจะทำให้คุณสามารถเติบโตได้ในระยะยาว 9. หาคนสนับสนุนที่เหมาะสม การเผชิญหน้ากับความกลัวเพียงลำพังอาจเป็นเรื่องยากการมีคนรอบตัวที่สนับสนุนเข้าใจและให้กำลังใจสามารถช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและมีกำลังใจในการก้าวข้ามความกลัวได้ง่ายขึ้นคนรอบข้างอาจเป็นครอบครัวเพื่อนหรือโค้ชที่มีประสบการณ์การได้รับคำแนะนำและกำลังใจจากคนที่เข้าใจคุณจะช่วยให้คุณมีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับความกลัว 10. มุ่งเน้นการเติบโตและพัฒนา สุดท้ายการก้าวข้ามความกลัวไม่ใช่เพียงการเอาชนะสิ่งที่คุณกลัวแต่ยังเป็นโอกาสที่คุณจะเติบโตและพัฒนาตนเองความกลัวจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น เมื่อคุณสามารถเอาชนะมันได้ใช้ทุกครั้งที่คุณเผชิญหน้ากับความกลัวเป็นโอกาสในการเรียนรู้สะสมประสบการณ์และปรับตัวให้ดีขึ้น การก้าวข้ามความกลัวเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ด้วยความเข้าใจและการใช้วิธีการที่ถูกต้องคุณจะสามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นแรงผลักดันให้กับการเติบโตของคุณ